สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้เสนอ บ้านทรงปั้นหยา เห็นสวยๆกับผ่านมาได้ละครับ เป็นต้องเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับสิเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ ครับตามมาครับ มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกแล้วครับ เนื่องจากยุคโควิดนั่นแหละครับ บ่กล้าเข้าบ้านเพิ่น ขออนุญาตถ่ายตั้งแต่ด้านนอกนะครับ บ้านนี้สิมีโรงรถใหญ่เนาะครับเนาะ จอดได้สี่ห้าคันพุ่นละ <laughs> อันนี้คือหน้าบ้านเนาะครับเนาะ วันนี้เสนอ บ้านสวยทรงปั้นหยาว่าซั่น นะครับเนาะ หน้าบ้านมันกับประตูใหญ่ละครับ ประตูกระจก สุดยอดที่กันละครับเนี่ย นี่คือประตูหน้าบ้านนะครับเนาะ แต่บ่กล้าเข้าหรอกครับ ครับ บ้านนี่ก็เป็นบ้าน เป็นบ้านสวนเนาะครับเนาะ นี่ก็คือข้างๆบ้านนะครับ มีแต่ต้นไม้ครับ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ ผล พืชผลที่กินได้นะครับเนาะ เยอะแยะเลยครับ จะสีบรรยายจังได ที่เขาไปชมสวนเพิ่นจักหน่อย ภายในสวนนี่ก็อู้ มีทั้งกล้วยอ้อย พริกมะเขือมะละกอเนาะครับเนาะ เยอะแยะเลยครับ แน่น กระทงกระท้อนก็มี จากต้นอย่างเนี้ยแหละครับ ผมก็บ่เข้าใจ <laughs> ผมก็บ่ฮู้ ปานใด เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ อ่ะ มะนาวต้นแค ขนุน สารพัดล่ะครับ ต้นลูกยอก็มีนะครับเนาะ เยอะแยะเลยครับ ครับ สิขอเข้าไปเบิ่ง ในบ้านนิดหนึ่งนะครับเนาะ ถึงอยากเบิ่งถึงอยากเห็น ถึงเกรงอกเกรงใจเพิ่นนะครับเนาะ ยุคโควิด ครับ ออกมากับมิว มีตู้โซ่ตู้หนังสือนะครับเนาะ โอ้ ครับมาด้านนี้ก็เป็นห้องโถงเนาะครับเนาะ ห้องดูที่ <laughs> อ้าว โอ้ย สงสัยคนคนนี้ ลองเอาแมสออกเหมือนกันนะ <laughs> นั่น
ศิลปินมักม่วน
สงสัย คุณแม่ศิลปินมักม่วนครับ อยู่กับคุณแม่โอศิลปินมักม่วนคือกันครับ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
<laughs> ภายในห้องโถงนี่ก็จะมีทีวีเนาะครับเนาะเครื่องใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นห้องบันเทิง <laughs> กว้างขวางครับ สี่คูณ เจ็ดนะครับห้องโถงเพิ่นนี่ ครับสิขอสัมภาษณ์เจ้าของบ้านมันจักหน่อยนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอสอบถามเนี่ยครับ บ้านนี้มีจักห้องครับ
อ่าสามห้องนอน
สามห้องนอนเนาะครับเนาะ
สองห้องน้ำค่ะ
สองห้องน้ำ
จ้า
มีหนึ่งห้องโถงเนาะครับเนาะ
จ้าห้องโถงเล็กๆห้องครัว
มีห้องครัว อ่าห้องครัวใหญ่เนาะครับเนาะ
ครัวเปิด ครัวเปิดก็มี
ครับครับห้องครัวใหญ่
ตามครัวครัวตามอัธยาศัย
อะไรกันมีหมองนั่งเล่นเนาะครับเนาะกะขอรบกวนแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เออ